สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านยูรังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ530นะตัวนี้สีสวยเลยนะครับสีใหม่นะ กล่องแบบนี้เลยนะครับกล่องสีเทาๆนะครับ MR 530 NGE นะครับ ก็สีเขียวใหม่นะครับ ข้างหน้านะครับจะเป็นวัสดุหนังนะครับจะเป็นสีออกบอลๆนะจะไม่ขาวนะครับ แถบด้านหน้าจะเป็นสีเขียวนะครับก็จะมีอีกสีเขียวหนึ่งนะจะเป็น MR 530 AB อันนั้นจะเขียว เขียวเขียวสีน้อยกว่านี้นะครับ แถบจะน้อยกว่านะครับก็ขายทั้งสองสีเลยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ35นะครับถึง43นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ที่ร้านขายแทบทุกรุ่นเลยนะครับหาให้ได้นะ New Balance Nike Adidas หาไม่ได้ถามเราได้นะครับก็ตัวนี้ราคาป้ายเลย 3,900 นะครับ บางรอบก็จะแพงกว่านะครับก็สนใจทักมาได้นะครับสีที่ขายดีก็จะเป็นสีนาวีนะครับ530 SG นะครับ GS นะครับ ตัวนั้นขายดีเลยนะครับโปรโมชั่นนะครับ 3,000 ถึง 3,900 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวจริงได้ที่ร้านนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับมือสองของปลอมเราไม่มีนะครับร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ